อันนี้ถังเกลือถูกไหมครับ
ครับผม
ถังเกลือทีนี้ อันนี้คือเกลือ
ครับผม อ่าต้องเริ่มจากน้ำดิบก่อนเลย อันนี้คือเป็นถังน้ำดิบตั้งต้นเลย
ครับ ถังน้ำดิบ
ถังน้ำดิบก็จะมีชุด solenoid ครับ เป็นชุดควบคุมการเติมน้ำ
ครับ
เมื่อน้ำลดถึงระดับประมาณอ่าหกร้อยห้าสิบลิตร
อ่า ครับ
เขาจะเปิดเองเพื่อเติมน้ำลงถังเองอัตโนมัติ
อ่า ครับ
ถ้าในกรณีที่ ตัวนี้เสียจะมีวาล์วบายพาสให้
นะฮะ
ก็คือเปิดน้ำลงโดยตรงเลย
อ๋อ ครับ
ตัวนี้จะเป็น
แล้วทีนี้คือตัวนี้เสียจะรู้ได้ไงว่ามันเสีย
ครับ ถ้ามันเสียส่วนมากก็คือน้ำน้ำหมด เราต้องมาเช็ค
อ๋อ
เช็คโดยการหาเหล็กกับ พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้มาแตะดู
ครับ
เขาจะดูด ถ้าเขาไม่ดูดเนี่ยเขาคือเขาไม่ทำงานเนี่ยคือเขาทำงานอยู่เขาดูด
อ๋อ
เนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันดูดดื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 ดเลย
อ่าครับ
แต่เนี้ยมัน น้ำไม่ไม่มา
น้ำไม่มาคือ
น้ำไม่ไหลหรือเปล่า
น้ำที่เลยไม่ไหล
ผมผมดูก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดที่ไหนได้
ไหลอยู่ pressure gauge ขึ้น อ๋อไหลอยู่
ไหลอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าน้ำไม่ไหลนี่ก็คือมีเป็นมีปัญหาไหม ไม่มีเนาะ
มันจะถ้าน้ำไม่ไหลมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าตัวนี้มันเปิด มันเปิดนานๆนะ มันอาจจะไหม้ได้
โอ้ครับ
ครับผม
เพราะ
มาที่ถัง
อ่า
มัลติมัลติมีเดียผสมกับคาร์บอน ตัวนี้จะเป็นกรองตะกอนหยาบกับ ดักกลิ่นดักสีครับผมดักพวกสารเคมี
ครับ ดู ดูแลรักษาไงครับอันนี้
ดูแลรักษาก็คือให้สังเกต pressure gauge สองตัวนี้ฮะถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าเขาห่างกันเกิน ยี่สิบ พี เอส ไอ เนี่ย เราต้องเปลี่ยนแล้วเกิน
ก็คือ ตอนนี้มันอยู่ยี่สิบสามสิบ
ครับ
แต่ถ้ามันไปยี่สิบแล้วเป็นหกสิบ
ครับ
อันนี้เสีย
ไม่ไม่ครับหมายถึงต้องดูเทียบกันสองตัวนี้
หรือว่า ต้องให้มัน balance กัน
ขาเข้ากับขาออก ใช่ครับต้องให้กับ balance กันคือถ้ามัน
แต่ถ้ามัน
น้อยเกินไปเงี้ยมันจะมีปัญหาให้ดูตอนเวลาเครื่องผลิต
อ่า อ่ะครับป่ะ
ครับผม
และอันนี้ผสมเกลือใส่ในนี้ตลอด แล้ว
คือชยาตั้งไว้กี่วันสามวันนะ อาทิตย์หนึ่งมันจะ regen ครั้งหนึ่งครับ
รีเจนก็
มันจะทำงานคือคือเขาเขาจะเป็นเหมือน ตัวลดความกระด้างของน้ำ
ครับ
เวลาเขาเขาล้างล้างสารกรองข้างในอ่ะเขาจะทำหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งก็คือเขาจะดูดเกลือเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งเนี่ยให้ดูตอนนี้ครับเวลาเครื่องทำงานปุ๊บถ้า
อ๋อ อ่ะ
pressure gauge สองตัวเนี่ยมันมันห่างกันเกิน ยี่สิบ พี เอส ไอ เนี่ยแสดงว่าสารกรองเริ่มตันแล้ว
อ่าโอเคงั้นดูดูดูนี่ถ้าห่าง
ครับผม
แต่แต่เกลือนี้ผมผสมวันวัน
น่าจะอาทิตย์หนึ่งเทครั้งหนึ่งครับ
เทเกลือนี่ก็คือเทหมดกระสอบหรือไงครับ
เทหมดกระสอบต่อน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรครับผม
อ่าร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งกระสอบ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ได้ใช้ล่ะครับ
ถ้าไม่ได้ใช้เลยก็ไม่ต้องเติมครับมันมันก็จะไม่ดูด
น้ำมันจะหมดลงไปเรื่อยใช่ไหม
ไม่หมดครับมันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้
ไม่หมด เทหนึ่งครั้งอยู่ได้
อาทิตย์หนึ่งครับ
หนึ่งอาทิตย์ ถ้าเราผมกรองน้ำตลอดเลยเนี่ยนะ
ถ้าใช้น้ำตลอดถ้าใช้น้ำตลอดก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะคือเราเรามีหัว auto หัว auto ตัวนี้จะเราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราจะให้มันล้างสารกรองทุกกี่วันได้
อ๋อ
ตั้งเวลาได้ว่าให้มันล้างกี่โมง
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนวาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วบายพาสในกรณีที่สมมุติน้ำหมดถัง ก็ให้เปิดตัวเนี้ย
ครับ
วาล์วตัวนี้ครับให้มันวิ่งวิ่งผ่านไส้กรองไปเลยแล้วก็ปล่อยไปเลยให้แล้วก็บายพาสสองสองตัวนี้ให้เปิดวาล์วสองตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้
ครับ ก็คือน้ำที่ไหนหมดถังนะครับ
ถ้าสมมุติน้ำไม่มีครับหรือน้ำขาด
อ่าน้ำหมด อ่า
ครับผมให้เปิดตัวนี้กับตัวนั้นที่ปั๊ม แล้วก็ครับผมเอาสีแดงครับแล้วก็ปิด
เป็นวาล์วสีแดงอ่าครับผม
ให้ปิด ให้ปิดตัวนี้
ครับ
ให้ปิดการทำงานของปั๊มแล้วน้ำมันก็จะไหลแต่มันจะไหลเบากว่าปกติ
ครับ
พอน้ำมาแล้วค่อยมาเปิดมันจะเป็น auto ของมันครับผม
อ๋อ
ต่อมาก็จะเป็นการเปิดใช้น้ำ ให้เปิด ปิดตัวนี้
เมื่อ
เมื่อเมื่อเมื่อเราจะใช้น้ำครับ
อ๋อถ้าสมมติผมจะกรองน้ำใส่ถังให้เด็กกิน
อ่าครับผมให้มาเปิดปั๊บ
ต้องมาปิด ครับ
มันก็จะไหลตรงนี้
ตัวนี้
ครับผม
นี่เอาไปใช้ได้
ใช่ครับ
ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ไม่ได้ใช้
ถ้าไม่ใช้ก็ปิดตัวนี้
ไม่ไม่เอาน้ำ ปิด
ครับผม
ครับ
คือเวลาเปิดเนี่ย ยู วี มันจะติดเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ ยู วี ที่นี่
ใช่ครับผมมันจะติดเอง
อ่าครับ
ครับแล้วเวลาเราปิดมันก็จะดับ
อ๋อมันจะบอก
ครับผม
อ๋อ ยู วี ฆ่าเชื้อน้ำ
ใช่ครับผมก็คือก่อนออกไปจ่ายน้ำใช่ครับ
อ๋อมียูวี ด้วยโหมีระบบยู วี
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของไส้กรองต
แสงยูวี อ่าไส้กรองตัวนี้
ัวนี้สองตัว
ครับ
จะแปะป้ายไปแล้วครับยี่สิบห้าไมครอนกับห้าไมครอน
ครับ
ก็คือผ่าน ผ่านเข้ามา
อ่ะ
ถ้าตัวนี้ตันก็คือเหมือนน้ำอ่ะมันจะไหลในเนี้ยเบา
เบา
ครับ
แล้วดูได้ยังไงครับ
ดูดูก็คือต้องปีนดูครับตรงนี้ตัวนี้ต้องปีนดู
ปีนดู
ส่วนหนึ่งแล้วคือถ้าสมมติน้ำน้ำมันเหมือนแบบมันมีผิดปกติคือน้ำมันเริ่มแบบมีตะกอนมีอะไรเงี้ยมีกลิ่นใช่ครับก็เลยก็ก็เปิดดูก็จะมีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเปิดยังไง
มีมีกลิ่นมีตะกอน อ๋อ ครับ
ก่อนเปิดก็คือให้บล็อกวาล์วก่อน
บอกว่าคือตัวนี้
ตัวนี้ครับบล็อก
อ่าอ๋อปิด
บล็อกตัวนี้ปิดปิดเครื่องก่อน
ปิดนี่สามอันเพื่อจะไปดูข้างบนว่า
ครับผม ถ้าจะถ้าจะดูถ้าสมมติข้างบนมีปัญหาน้ำมีปัญหาว่ามีมี
มีกลิ่นไม่กลิ่น
ครับก็คือปิด ปิดเสร็จปุ๊บให้กด
อ่าปิดตัวนี้
ให้กดตัวนี้หน่อยนึงไล่อากาศออก
อ่าครับ
ครับไล่อากาศเสร็จปุ๊บ เกาะเกาะอย่างนี้
อืม
เปิดให้ดู ให้กรองขึ้นตัว
อ๋อนี่ครับ
ถ้ามันดำมากหรืออะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยน
อ่า ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราจะดู ถ้าระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ระยะเวลามันขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำด้วย
โอเค
อันนี้เราประเมินไม่ได้
แต่ถ้าส่วนส่วนใหญ่อะ
ส่วนใหญ่ผมเห็นก็ หนักๆเลยก็ประมาณ สองเดือนสามเดือนครับ
อ๋อสองเดือนสามเดือน
ขึ้นอยู่กับเราใช้น้ำเยอะใช้น้ำน้อยด้วย
ครับ แล้วไส้กรองตัวนี้มันมันซื้อตามตัวตัวต้องเปลี่ยนทั้งสองคู่ใช่ไหม
เออใช่ครับต้องเปลี่ยนต้องดูว่าอาการเขาเป็นยังไงครับ
อ๋อ
ถ้ามันดำมากหรือมันมันเริ่มตันแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยน
ครับ
หาซื้อได้ทั่วไปครับ
หรอ
Shopee ก็มีขาย
Shopee ก็มีขาย
มีครับ
อันเท่าไหร่
ไส้กรองไม่เคยรู้เหมือนกัน
เหรอโอเคโอเค
ผมเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
อ่าอ่าชื่อว่าไส้กรองตัวนี้
ประมาณนี้ครับหลักๆก็ไม่มีอะไรมาก
ทีนี้ถ้าผมจะปิดระบบ
ปิดระบบ
off หมดทุกตัวอันนี้ผมว่าปิดระบบหมดแล้วใช่ไหมไฟไม่มีเลี้ยงแล้วใช่ไหม
อ่าถ้าไฟถอดปลั๊กข้างในก็ได้ครับ
ต่อปลั๊กแต่ถ้าไฟดับ
ถ้าไฟดับก็ปล่อยมันครับมันไม่เป็นไรมันจะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ย
แบบนี้ อ่ะ ครับแต่ถ้าเราเปิดวันนี้ตอนปิดเทอมเนี่ยไม่มีการกรองน้ำอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเปิดทิ้งไว้ได้ไหม
เอ่อเปิดทิ้งไว้สมควรเปิดทิ้งไว้ครับเพราะว่าสารกรองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ล้างตัวเองเลยมันจะตัน
อ่ะ โอ้ตัวนี้มันจะตั้ง auto แล้วมากรองตรงนี้เองสองอาทิตย์เปลี่ยนครั้งหนึ่งนี่คือเกลือหนึ่งกระสอบนี่ตกกี่บาทอ่ะ
ใช่ครับ โอ้เอ๊ะเราขายเท่าไหร่นะใช่ไหม วอตขายเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันพวกราคาพวกผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันใช่
ครับเป็นเกลือทั่วไปป่ะหรือว่า
เกลือทั่วไปเลยครับใส่เกลือทั่วไปได้เลย
อ๋อ เกลือกี่กิโล
อันนี้น่าจะยี่สิบห้าหรือเปล่า
ยี่สิบห้ากิโล
ครับ
สองอาทิตย์ก็ซื้อเกลือมาใส่นี้
ครับอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์แหละครับ
แล้วน้ำที่อยู่ในนี้แหละครับ
น้ำที่อยู่ในนี้ก็คือเดี๋ยวเปิดเติมตรงนี้ได้เลย
แล้วมันจะหมดไปเองไหม
หมดไปเองครับมันจะดูดแล้วมันจะคายของมันเอง
ขายทิ้ง
คือมัน ไม่ใช่ครับมันจะคายลงถังเอง
แต่พอเวลาผมเปลี่ยนทำไง
เปลี่ยนเปลี่ยนก็แค่เติมเกลืออย่างเดียวครับ
แล้วน้ำก็อยู่ในนี้เหมือนเดิม
น้ำน้ำไม่ต้องเติมก็อยู่เหมือนเดิมก็คือ step
อ๋อมันมันเวียนตัวเองอ่ะเข้าใจละมันเวียนตัวเอง
ใช่ครับ step ของหัว auto มันล้าง
ผมก็ตรงนี้ให้มันเหลือ
ร้อยห้าสิบลิตรต่อเกลือหนึ่งกระสอบ
แต่ถ้ามันมันมันไม่น้ำมันลดลงวะไม่ลดมันจะอยู่ของมันอยู่อย่างนี้โอเค
มันไม่ลดครับมันจะอยู่ประมาณนี้เผลอๆจะล้นด้วย เพราะว่ามันจะคายน้ำอยู่
อ๋อ พอพอพอถึงปุ๊บประมาณสองอาทิตย์ผมเอาเกลือมาใส่ได้เลย
ครับ
ถ้าผมทำทุกวันหรือว่าน้ำมันมีกลิ่นหรือว่าเกิดความผิดปกติไงหรือว่าต้องทุกๆสองอาทิตย์เลย
เอ่อหมายถึงเกลือใช่ไหมครับ
ใช่
เกลือเนี่ยเราต้องดูมันจะมีตัวเช็ค
อ๋อมีตัวให้เทสว่าถึงระดับเหมือนกัน
มีตัวเช็คว่ามัน soft ไหม
อ่ะมาครับ
อันนี้จะเป็น คู่มือ
อ่า อันนี้ตัว test นี่ใช้ได้กี่ครั้งครับ
มันเป็นแบบน้ำแบบหยดได้บอกนานอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ครับ
อ่าอ่าเอาเปิดจากก๊อกนี้เวลา
ครับ
test
อ๋อเอาไม่ใช่ครับอันนี้ผมจะเทให้ดูว่าไอ้ที่ไม่
อ่า
soft มันเป็นยังไง
อ่าครับ
ก็หยดตรงนี้ก่อนหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็หยดที่ตัวนี้ตาม
กี่หยดก็ได้เหรอครับ
ประมาณสองสามหยดก็พอ
สองสามหยดอ่ะ
ถ้าไม่ soft นี่มันจะอยู่ประมาณสีมันจะออกม่วงๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ครับถ้า soft ก็จะเป็นสีสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
อ๋อ ศูนย์ พี เอ็ม
เลอะ
อ่ะครับครับ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยคือที่กองผ่านมาที่มันกองน้ำดีไม่ดีใช่ไหมเทส
ใช่ครับ ตัวนี้จะตัวนี้ไม่มีอะไรหรอกจริงๆใส่ไปตาม
เหรอ
step ไป
อ๋อ
ก็ดูว่าสารกรองมันตันไม่ตันนี่
อ๋อ ก็คือมาเช็คจากตัวนี้
นี่ใช่ครับ
แต่ถ้ามันตันก็จะห่างกัน
เช็คเช็คจากตรงนี้ก็ได้
อ่าตันก็จะห่างกัน
ใช่เนี่ย นี่คือน้ำ soft คือปกติ
อ๋อไอ้ตรง
ครับถ้าสมมติเขาไม่ regen เขาก็จะค่อยเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความกระด้างของน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
อ่าอ่าครับ ผมก็ผมก็เอาเกลือมาใส่
ๆใช่ครับก็คือเติมเกลือดูว่าเกลือมันลดไหมอ่าถ้าเกลือ
โอเค พอสี อืมพอสีมันเปลี่ยน
ครับ
แล้วเติมเกลือปุ๊บแล้วผมต้องเช็คไงพอพอเติมเสร็จแล้วมันเช็คได้เลยไหม
เติมเสร็จแล้วยังครับต้องรอให้มัน regen ก่อน
ให้เครื่องมันทำงานน่ะเหรอ
ใช่ครับให้เครื่องมันทำงานให้เครื่องมันให้ตัวหัวโตทำงานแต่ถ้าเราต้องการจะให้มัน regen เลย
อ่า
ให้เรากดสองตัวนี้พร้อมกันก่อนหนึ่ง
ครับ
ให้ลูกกุญแจมันหายไป
อ่า
อ่ามันจะดังตีดเสร็จให้กดตัวนี้หนึ่งครั้ง
อ่าครับ ครับ ครับ อ่า
แล้วก็จะทำงานแล้วก็ปล่อยปล่อยจนกว่าเขาจะเสร็จแล้วเราค่อยมาเช็คอีกทีนึง
อ๋อนี่ไง อ๋อโอเคก็เช็คก็คือเอาจากตรงไหนเช็คนะน้ำตรงไหนนะ
อ่านับจากตรงนี้เช็คครับเดี๋ยวผมถอด
จาก เหรอ
โอ้โห
ถ้าผมเช็คอะทำยังไงอะเวลาจะเช็คอะต้องถอดตรงนี้เหรอ ถอดยาก
ก็ อันนี้เอาไว้ให้เติมน้ำเกลืออยู่ในกรณีเผื่อมันแห้ง
อ่า ผมเอาเกลือเทใส่นี้ได้เลยทั้งกระสอบมันละลายเองหรือต้องคนมันไหม
เวลาเติมลงไปมันก็
ละลายเอง
ละลายมันละลายครับเนี่ยถ้าเปิดไปปุ๊บมันน้ำมันก็จะวนว่าสายยางมัน ดันให้น้ำวน
อ๋อครับ
ก็มาเช็คที่ตรงนี้ครับเปิด
อ่ะ
เปิดตรงนี้เช็คเอาได้เลย
ปุ๊บผมก็เอาน้ำนี้ก็มาหยดหยดตามตะกี้แล้วก็เทียบสี
ใช่ใช่ครับผมถูกต้อง
อ่าแต่ถ้าสีมันไม่เข้มมันจางลงเรื่อยๆก็เอาเกลือใส่
อ่าต้องดูว่ามันหลังจากมัน regen แล้วอ่ะคือมันทำงานครบ
อ่า
step มันแล้ว
อ่า
ถ้ามันยังไม่ไม่หายอีก
อ่า
ให้กดอีกทีหนึ่งแต่คือต้องรอให้
อ๋อ
step ของเขาครบก่อน
ครับ
ครับผม
แล้วถึงจะเติมเกลือ
ใช่ครับผม
โอเค นี่คือการ
อันนี้ผมจะข้าม step มันไม่ให้มัน ไม่ให้มันดูดเกลือ เดี๋ยวถ้ามันดูดถ้ามันดูดเข้าไปแล้วเราไม่ล้างมันครบ step อ่ะ
อืม
มันจะมีปัญหา น้ำมันจะเค็ม
เหรอครับ
มันจะทำให้ conduct สูง มันคายน้ำมันจะคายน้ำโดยอัตโนมัติของมัน
อืม
คือเขาจะทำของเขาเองปล่อยปล่อยให้เขาทำงานไปเลยเรื่อยๆครับจนกว่า จนกว่ามันจะจะหมด ถ้ามันหมดปุ๊บเดี๋ยวเครื่องมันก็จะเงียบไปเอง
อืม
ปั๊มก็จะหยุดทำงาน เนี่ยคือประมาณนี้แล้วเราค่อยมาเปิดตรงนี้เช็คเราเสียบไปเบาๆประมาณนี้ฮะ
อ่าโอเค อ่า
หลักๆ
อันนี้ผมใส่ให้มันแน่นได้เลยไหมเดี๋ยวว่าแบบนี้ก็ปกติแหละโอเคอ่ะ
แบบนี้ก็พอแล้วครับก็เวลาเปิดก็จับไว้นิดนึงก็ได้
อ่าแล้วผมก็เอาน้ำนี้มาเช็ค
ใช่ครับ
สองอาทิตย์ว่าเติมเกลือไม่เติม
คืออะไรนะ
อ่า แต่ถ้าอ่าสรุป มีอะไรอีกอันนี้คือเอาไว้ลองเปิด
ครับก็คือถ้าจะเปิดแต่กล้องอย่างเดียวก็อย่างนี้ก็ได้
อ่าโอเค
เพราะอันนี้ตัวนี้มันถ้าสมมติอยากได้ยาวๆก็
ไปต่ออ่ะอะแดปเอาจากหัวนี้ครับผม
ใช่ครับเนี่ย มันใช้ มันใช้กับสายยางไซส์นี้ได้ประมาณนี้ครับ
อ่ะครับ อ่าวิธีวิธีการใช้ปกติก็คือทุกอย่างตรงนี้เปิดไว้ปกติแหละผมมีหน้าที่แค่ดูน้ำเกลือตรงนี้
ใช่ครับ ครับผมเช็คว่าเกลือเกลืออ่าเป็นไรไหมเกลือหมดไหมแล้วเครื่อง regen ปกติไหมหัว auto ส่วนมากไม่ต้องทำอะไร
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ อ่าสมมติไม่ต้องทำอะไรนะ
ใช่ครับก็คือ
ถ้าถ้าผมว่าอ้าวเริ่มต้นเอ้ยน้ำมีกลิ่นเดี๋ยวผมโทรถาม
ครับน้ำมีกลิ่น
ต้องเริ่มต้นจากยังไงก่อนนะ
ถ้าน้ำมีกลิ่นเริ่มต้นเลยให้ให้ให้มาดูก่อนว่าให้มาดูที่ ฟิลเตอร์ก่อนส่วนมากสารกรองอ่ะเป็นปี
อ๋อตัวเนี้ย
ครับเป็นปีครับ
เป็นปี
เป็นปี ถ้าน้ำไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นพวก
อืม
โคลนหนักจริงๆแต่นั่นก็เป็นปีเหมือนกัน
เหรอ
เป็นปีครับเป็นปีอยู่ได้เป็นปี
อ๋อ แล้วค่าใช้จ่ายมันเปลี่ยน
เปลี่ยนค่าใช้จ่ายไม่ทราบครับ
เหรอครับโอเค
แต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เหรอ
แต่ของพวกเนี้ยจริงๆถ้าถ้าลองลองค้นข้อมูลตาม Google มีมีข้อมูลอยู่เหมือนกันครับ
มี มันชื่อสารว่าอะไรไม่รู้
เอ่อมันเป็นแอนทราไซต์กับ ถังแรกจะเป็นแอนทราไซต์กับคาร์บอนแต่ตัวนี้จะแพงหน่อย
อ่าฮะ
softener จะแพง
เหรอครับ
ใช่ครับจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเหลืองๆ
อ๋อ
ความกระด้างมา
อ่ะไม่เป็นไรเรื่องค่าใช้จ่ายปีหนึ่ง
ลอง
ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ใช้ตลอดก็อยู่ได้หลายปีไหม
ครับโอ้บางที่นี่ใช้ประมาณ สองปีครับแล้วแต่เรา
สองปีอ่าโอเคครับ
ปีสองปี
เอาหลักปีอะได้อยู่
ทีนี้ก็ส่วนใหญ่จะหนักตรงไส้กรองมันจะต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อยหน่อย
ใช้กอง ประมาณ
ไส้กรองนี่ผมว่าน้ำน้ำก็ไม่ได้แย่นี่น้ำประปาใช่ไหมครับผมดู
น้ำน้ำแท้งจากที่สูบขึ้นมา
อ๋อแต่เมื่อวานผมเห็นน้ำมาเหมือนเป็นโคลนมา
ใช่
เป็นดำๆแต่แต่วันนี้ดูมันไม่ไม่ไม่ดำ
อ่า อ่าครับวันนั้นเห็นผอเขาทำท่อแบบไม่รู้ไม่แน่ใจ
ผมไม่ อ๋อ
มันก็เลยน่าจะค้างท่อนิดหน่อย
ครับอ๋อถึงว่าดำปีเลยเมื่อวานแต่วันนี้ขาวน้ำน้ำดูไม่มีอะไร
ถ้าถ้าน้ำลักษณะนี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ไซส์กอง
คิดว่าหกเจ็ดเดือนก็ต้องอยู่
หกเจ็ดเดือนเอาได้อยู่โอเคถ้าน้ำเอาเริ่มต้นจากว่าถ้าน้ำมันเริ่มผิดปกติแล้วก็ค่อยมาไล่ตรวจ
น้ำเริ่มผิดปกติ ให้ปิดก่อนปิดหมดเลยปิดหมดเสร็จปั๊บ
อ่ะครับ
ให้มาดูที่เอ่อให้ให้ทำทำแบบเมื่อกี้นะฮะก็คือปิด
อ่ะครับเปิดดูปิด
ปิดวาล์ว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 เสร็จปั๊บ
ปิดวาล์วฝั่งนู้นอ่า
กับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ปิดปิดเสร็จปุ๊บ
ครับอ่าครับ เปิดตัวนี้ดู
ให้ไล่อากาศ
กดตัวนั้นไล่อากาศอ่าครับผม
ไล่อากาศออกปั๊บแล้วก็หมุนออกเปิดดู
เปิดดูอ่ะโอเค
เปิดดูในการถ้าหมุนออกก็คือ มันจะอุ๊ย ถ้าเราเราหันหน้าเข้าไส้กรองเราจะดึงเข้าหาตัว
ครับ อ่าโอเคครับ
ก็คือเป็นออกประมาณนี้
เมื่อกี้ถ่ายไปละ
หายเข้าก็คือประมาณนี้
อ่ะ พอดูเออมันยังไม่ดำนั่นนี่นู่น
ก็
ก็
ถ้ามันยังไม่ดำให้ดูให้ปีนดูที่ถังครับว่าอ่าเผื่อมีอะไรเศษอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ่ะครับ
ให้ล้างถังด้วยก็ได้ครับบางทีถังอาจจะเป็น
อ่ะ ถ้าล้างถังนี้ก็คือยกถังมาล้างได้เลย
เอ่อแนะนำให้เอาแค่ต่อสายยางนี่ก็ได้หาสายยางมาเสียบฉีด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 แล้วเปิดเปิดทิ้งไล่เปิดทิ้งฉีดไล่ประมาณนี้ครับ
อ่ะดูดออก ครับไอตัวเปิดทิ้งนี่ก็คือ อ๋อเปิดน้ำปกติให้มันออกมาอ่าโอเค
ใช่ครับเปิดน้ำปกติให้มันออกมา ไล่มันถ้าน้ำออกมายังมีกลิ่นอีกให้มาเช็คตรงนี้
อ่ะ
ให้เช็คตรงนี้ก่อน
เทสเกลือ
ถ้าเช็คออกมาปุ๊บดำหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่สารกรอง หรือไม่ก็หัวกรองล่างมีปัญหาแตกอะไรประมาณนี้ให้โทรติดต่อช่างครับ
อ่ะ อ่ะโอเคครับ อ่ะโอเค
อันนี้แนะนำว่าให้โทรติดต่อช่าง
อ่ะแล้วทีนี้ถ้าผมใช้ระบบปกติอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็คือ
เปิดปุ๊บเปิดให้หมดเลย
เปิด เปิดเปิดให้หมดเลยครับ
อ่าแล้วทุกอย่างทำงาน automatic หมด
ใช่ครับ automatic หมดเลย
ครับผม อ่าตามนี้ผมก็เปิดน้ำใช้หัวนี้หัวเดียว
ใช่ครับผม
ลองใส่นี้
ครับ
อ่าโอเคจบ ส่วนเรื่องอื่นถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมโทรถามเนาะ
ครับผมก็คือ
โอเค
เบอร์มีใช่ไหม
อือฮึ
พี่น่าจะมีเบอร์ติดต่อวอเทคอยู่คู่มือมีมาให้อยู่
มีศูนย์ที่เมืองกาญไหม
มีอะไร ไม่มีครับแต่ว่ามี service วิ่งตลอด
ไม่มี อ๋อมี service
เขาจะมี service วิ่งรอบๆนี้เพราะว่าเมืองกาญนี่จะมี
หลายที่ไหม
กาญจนบุรีเมโมเรียลมี
อ๋อของโรงพยาบาลเลย
เอ่อ มีมีทั่วทั่วอยู่แถวนี้เขาวิ่งคนวิ่งอยู่ครับ
อ๋อโอเค
ก็คือถ้าเป็นงานเร่งด่วนอะไรเขาจะวิ่งเข้ามา
ได้ได้
อยากไส้กรองอะไรพวกนี้ก็ติดต่อเข้าไปทางวอเทคได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวประสานงานให้
อ่าครับ โอเคครับเท่านี้นะครับ
ครับสงสัยอะไรไหมพี่ลองลอง
ขอบคุณครับ